ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ กลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด นะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ เก้าโมงสามสิบแปด นาทีนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้มี เอลีก ออสเตรเลียกับปะเตะนะครับ วันนี้มี สาม คู่นะครับ ก็คู่แรกเริ่มเตะบ่ายโมงนะครับ เราก็เป็นช่องเดียวมั้งที่วิเคราะห์ใน เอลีก ออสเตรเลียนะครับ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่สตาร์ทมา เอลีก เนี่ย ผมแทบจะผิดตลอดเลย <laughs> มันคนละเรื่องกับปีที่แล้วเลยนะ ราคาเนี่ย อย่างวันเนี้ยคู่แรกเลยเนี่ย ราคามันก็เรียกว่าเป็นลีกเดียวในโลกใบนี้นะครับ ที่ราคามันสวิงแรง สวิงแบบ แล้วสวิงแรงก็เอ่อมาบ้างไม่มาบ้างด้วยนะ อืม อย่างใน ในนัดแรกอะเนาะ ในนัดแรกเนี่ย สวิงเนี่ยก็ไม่มานะ เออ สวิงเนี่ยก็ไม่มานะ เนี่ยคู่ของคู่เซ็นทรัลโค้ชที่จะลงวันนี้แหละ เจอกับเมลเบิร์นวิกตอรี่ในนัดแรกเนี่ยเห็นไหม ตอนเปิดมาเนี่ยเซ็นทรัลโค้ชเจ้าบ้านเป็นต่อนะครับ แล้วพอก่อนเตะกลายมาเป็นรองซะงั้นนะ ก็จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จบ ศูนย์ศูนย์ แสดงว่าอะไร บอลที่เป็นต่อแล้วกลับมาเป็นรองอ่ะ มันก็ไม่ชนะอยู่ดีอ่ะ เออ มันก็ไม่ชนะอยู่ดีอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ เออ แล้วไอ้บอลที่เป็นรองแล้วกลับมาต่อก็ไม่ชนะอยู่ดี อืม ราคานี่ อันเนี้ยยังปอสลับปอใช่ไหม ไอ้วันเนี้ยหนักกว่า <laughs> วันเนี้ยหนักกว่า ราคาเปิดคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเอาไป ไป ไปพูดถึงคู่เจอกันก่อนนะครับ อดิไลเด้ยูไนเต็ดนะครับ จะลงเล่นนัดแรกครับ เป็นทีมเดียวใน เอลีก ที่ยังไม่ลงทำการแข่งขันนะครับ ส่วนเซ็นทรัลโค้ชทีมเยือนวันนี้ลงเล่นเป็นนัดที่สองแล้วนะครับ นัดแรกก็ไปเสมอไอ้เมื่อกี้เนี่ยมานะครับ เอ่อ ไปเสมอเมลเบิร์นวิกตอรี่มานะครับ เล่นในบ้านเสมอกับเมลเบิร์นวิกตอรี่มา ศูนย์ศูนย์ นะครับ วันนี้บุกมาเยือน ราคาเปิดแรกอ่ะเพื่อนๆดูอ่ะ เปิดแรกเนี่ยให้เซน ให้ ให้เซ็นทรัลโค้ชทีมเยือนบุกมาต่อครึ่งลูกลบห้านะครับ แต่มาณตอนเนี้ยจะเตะ สาม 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 สี่ชั่วโมงเนี่ย กลายเป็นมาลองปอแล้ว <laughs> เออ ดู ดูมันเนี่ย จากตอนแรกบังคับให้ชนะ ตอนนี้ขอแค่เสมอก็ได้ตังค์แล้ว ไม่ต้องทำอะไร อืม เห็นไหม ราคานี่แปลกมากนะครับ ราคาเนี่ยแปลกมาก ทีนี้ถามว่ามันสวิงอย่างเงี้ยมันจะมาไหม อืม ผมมองโดย โดยยึดในนัดแรกว่าสวิงมันก็มีโอกาสไม่มานะครับ เอ่อ แต่มันก็ไม่แพ้นะครับ เพราะงั้นราคาวันเนี้ยผมเล็งไปเลยนะ ผมเล็งไปที่อดีไลเด้แหละ แต่เล็งไปที่ราคาเสมอได้เจ็ดอะ เอออันนี้คือดอกแรกดอกที่มองว่า ราคามันสวิงขนาดเนี้ย มันก็ต้องมีอะไรดีบ้างนะครับแล้วก็ โดยสถิติของอดิไลเด้เนี่ย ยามเล่นในบ้านเนี่ย ผลงานมันไม่ขี้เหร่นะนี่ดูก่อนนะครับนี่ อันนี้ไม่รวมฤดูกาลล่าสุดนะย้อนหลังไปเลยห้าปีนะครับ ย้อนหลังไปเลยห้าปีจะเห็นว่าอดิไลเด้ ชนะแบบมาตรฐานมากเลยเออ ชนะแบบมาตรฐานมากเลย คือพูดง่ายๆว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบสามนัดเนี่ยมันต้องหกครึ่งใช่ไหม <laughs> อันนี้เจ็ดนะครับเจ็ดก็ถือว่าสูสีคือ ห้าสิบ ห้าสิบ อดิไลเด้มันจะชนะได้นะครับ ส่วนไอ้เซ็นทรัลโคสเนี่ย เล่นนอกบ้านอ่ะถึงจะ อืมฟอร์มไม่สม่ำเสมอนะ แต่ก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวนะครับยังเป็นทีมที่น่ากลัว อืม แต่วันนี้ราคามันสวิงเว่อร์ๆนะครับอืมมันสวิงเว่อร์ๆเพราะฉะนั้นดอกแรกราคามันสวิงกลับมาเป็นอดิไลเด้จากรองเป็นต่อเนี่ย อ่ะดอกแรกนะดอกสองเนี่ยมองไปที่สถิติของอดิไลเด้มันเล่นในบ้านมันโอเคไง เออมันโอเคนะ แล้วก็ดอกสามเนี่ยมองไปที่อดิไลเด้เอ่อเจอกับเซ็นทรัลโค้ดเนี่ยดูเลยเพื่อนๆ ทั้งหมดกี่เกมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดครั้ง สิบเจ็ดครั้ง เซ็นทรัลโค้ดสามารถบุกมาเอาชนะได้แค่สี่ครั้งบุกมาเสมอได้หนึ่งครั้ง อ่ารวมเป็นห้าใช่ไหมก็เท่ากับอดิไลเด้ลงเล่นในถิ่นเจอกับเซ็นทรัลโค้ดสิบเจ็ดเกมเนี่ย ชนะไปถึงสิบสองแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้สี่ มันสถิติมันมันค่อนข้างแตกต่างนะ <laughs> สถิติมันค่อนข้างแตกต่างแล้วก็ ถามว่ามันผิดเพี้ยนราคาไหมก็ไม่นะ เพราะว่าปกติแล้วอดิไลเด้มันเป็นทีมต่อนะเห็นไหม ดอกจันมันอยู่ที่อดิไลเด้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ปกติแล้วเอออดิไลเด้มันเป็นทีมที่ต่อนะอ่ะเดี๋ยวผมติ๊กให้ก่อนว่านัดไหนที่มันไม่ต่อ มันต่อแทบจะทุกเกมอ่ะเนี่ยมีแค่สองเกมเนี้ยที่มันไม่ต่อเพราะอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ อืมมีแค่สองเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นฝั่งเซ็นทรัลโค้ดบุกมาต่อใช่ไหม เอ่อทีนี้ถามว่า อืม ผมยังมองว่ามันมันโอกาสมันมีสองหน้าคือหน้าอดิเลเด้เสมอกับชนะนะ ถ้ามองถึงแพ้เนี่ยดูดูจากหลายๆดอกที่เราพิจารณากันเนี่ย ผมว่ามันก็ยากอยู่นะครับแล้วก็ อืม ดอกถัดไปเนี่ยเป็นดอกที่เขาแห่ไหลรองไง เนี่ย เนี่ย เปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดเนี่ยมันอยู่เซ็นทรัลโค้ดถึง หกสิบสาม แล้วก็อยู่อารีไดเด้สามสิบเจ็ด อ่า ถามว่านะครับ ถามว่ามันต่อก็จริงอ่ะ แต่ว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยเห็นไหมมัน มันเป็นเซ็นทรัลโค้ดบุกมาเอาชนะนะ แล้วมันก็ต่อแค่ราคาเสมอ วันนี้ไม่มีเหตุและผลนะ ที่อยู่ๆจะเอาดีอดีไลเด้กลับมาต่อปออ่ะ อืม ผมว่าวันนี้อดีไลเด้ลงเล่นนัดแรกในบ้าน แล้วก็หื่นกระหายว่างั้นนะครับ ในชัยชนะด้วย เอ่อ ผมว่าน่าเกาะเจ้าบ้านว่ะ อืม นะ อืม ก็ว่ากันตามเหตุและผลแบบนี้เนาะ ไม่รู้จะว่ายังไง ถ้ามันจะผิดจะถูกก็นะ เออ คู่นี้ยืนอยู่อดีไลเด้นะ ในมุมมองผมนะ ท่านไหนที่คิดว่ามันมีเหตุและผล อ่า ชอบอดีไลเด้เหมือนกันก็มานะครับ ส่วนท่านไหนที่มองว่าเฮ้ยนะ นะช่วงนี้แม่งจับอะไรผิดหมด ผิดรวดๆ ผิดเกิน เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับ อยู่ที่ เทคนิคของแต่ละท่านในการในการใช้แล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกอะไม่ว่าท่านจะติดตามช่องไหนก็แล้วแต่ให้มันลงเป็นช่องๆไป อย่าแบบไปเรื่อยอะเอออย่างสมมติตามผมช่วงขึ้น ถึงแม้จะไม่ชอบตัวที่ผมให้ก็ไม่สวน ก็ก็ข้ามไปอย่างเงี้ย หรือไม่ช่วงผมตก เฮ้ยนะให้ตัวอะไรมากูสวนกูสวน ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะ เออมันว่าไม่ได้นะครับ แต่ขอให้จับเป็นช่องๆ เออ ไม่เฉพาะช่องผมหรอก ช่องคนอื่นก็ได้ เทคนิคที่ผมเคยใช้แล้วมันก็สมัยผม อืม ยัง ยังกระเตาะกระแตะในวงการน่ะเนาะ ผมก็ เอ่อ ยังเป็นนักลงทุนอยู่นะครับ ก็ทำแบบนั้น ก็คือคนเรามันมีเป็นช่วงๆครับ มันมีช่วงขึ้น ช่วงลง ช่วงถูก ช่วงผิดอ่ะ เอ่อ อยู่ที่พยายามว่าไอ้ช่องไหนอ่ะ เวลาผิดให้มันผิดยาวๆ เวลาถูกให้มันถูกยาวๆแบบนั้นอ่ะ มันโอเค <laughs> มันโอเค แต่ผมอ่ะพยายามเอาตามเนื้อหา เอาตามที่มันจับต้องได้อ่ะ เออ ผมไม่ใช่มาแบบว่า เฮ้ย เอาความชอบส่วนตัว แล้วก็ชี้เลยว่า เฮ้ย กูชอบตัวเนี้ย มันคือมันมองแล้วมันไม่ใช่อ่ะ เออ มัน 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 มันต้องมี เอ่อ เหตุและผลในการตัดสินใจอ่ะ ซึ่งผมก็พยายามบอกลงไปในคลิปตลอดว่า ผมพิจารณาแบบนี้นะ เออ ถ้าใครคิดว่ามันมีเหตุและผลก็ว่าไปนะครับ อืม ส่วนเทคนิคพิเศษแต่ละท่านที่ผมบอกไปน่ะ ก็แล้วแต่นะครับ อ่า เนี่ย มันหลายๆดอกมัน มัน มันค่อนข้างเข้าทางอดีไลเด้อะ ไม่รู้จะทำยังไงอะ ทั้งๆที่ถ้าดูผิวเผินให้นะ เหมือนไอ้เซ็นทรัลโค้ดมัน มันดูดีกว่า มันมีออร่ามากกว่าหรือเปล่า พักหลังๆได้ยินชื่อมันบ่อยใช่ไหม ส่วนอดิเลเด้มันอาจจะเป็นทีมธรรมดาไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม อืม แต่ดูดิ แม้กระทั่งใน rate อะใน rate fixed odds ใน rate แบบ เอ่อราคาพูตัวอื่นๆอะมันมัน มันดูด้อยค่าเซ็นทรัลโค้ดมากเลยนะเนี่ยอ่ะดูเนี่ย ดูอย่าง correct score เนี่ย ดู <laughs> สกอร์ของไอเซ็นทรัลโค้ดที่จะบุกมาชนะดิ มันจ่ายซ้ำบลหึ่มขนาดเนี้ยเพื่อนๆอ่ะ อย่างเงี้ยก็เพิ่มเข้าไปในในมุมมองการพิจารณาเห็นไหม อ่ะหรือเราจะดูใน double chance การเสียประตูไม่เสียประตูของไอเซ็นทรัลโค้ดมันก็ไม่ดีเลยอ่ะนู่นทะลุห้าเลยนะ อืม อ่ะผมมองว่ามองมุมไหนมันก็ดูอดิเลเด้มันดีกว่า ถ้าวันนี้อดิเลเด้มันจะ แพ้ลงไปอ่ะ มันก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ถือว่า อืม มันมัน มันอธิบายไม่ได้อ่ะ <laughs> คือผมใช้เนื้อหาอธิบายแล้วนะครับ แต่ว่าคู่นี้ผมผมว่าอดิเลเด้มันไม่แพ้นะ แล้วก็จับที่ราคาเสมอได้เจ็ดด้วยอ่ะ เนี่ย อืม ไม่ได้ไปจับที่ราคาปอด้วยอ่ะ ผมให้ทัศนะไว้ว่า อยู่อดิเลเด้ที่หน้าเสมอได้เจ็ดอ่ะอ่ะ ทีนี้ ราคามันสวิงมาขนาดนี้ แล้วสวิงหน้าปอเนี่ย อ่า handicap ปอเนี่ย fixed odds มันได้ไหมนะ อืม fixed odds สูสีอ่ะ มาหน้าปอ fixed odds ก็ยังสูสีนะ อืม คือมันมันน้ำหนักมันก็ยังไปทางอดีไลเด้อยู่ดีอ่ะ เออ ผมมองว่านะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวดูสถิติการเจอกันดูซิ อืม คู่นี้มันยิงกันระเบิดจริงๆนะ <laughs> บอกก่อน คู่นี้มันยิงกันยิงกันระเบิดเลยสถิติอ่ะ แล้วก็ไออดิไลเด้ฟิตปังลงเล่นนัดแรกในบ้านในขณะที่เซ็นทรัลโค้ดนัดแรกมันก็มันก็ดูยิงไม่ได้เนาะ อืม ผมว่าสูงแรกมันมันก็ยังน่าลุ้นนะ แต่ถ้าจะจับสูงสูงแรกเนี่ย ขอให้กดหนึ่งลูกลงไปครับหนึ่งลูกครึ่งครบลูกครึ่งลูกนะครับ ส่วนบอลเต็งเนี่ยผมมองว่าน่าอยู่อดิไลเด้นะ เพราะงั้นผมให้เลยครับ ต่อเจ้าบ้านนะครับ ที่ราคาเสมอได้เจ็ด ราคาเดียวเลยอ่ะ อันนี้ อ่ะนี่แล้วก็ สูงแรกนะครับ สูงแรกก็ยังดูน่ามา คือบอลมันอัดอั้นทั้งคู่อ่ะ เออนะ สูงแรกเนี่ยขออยู่ที่ราคา อืม กดหนึ่งลูกลงไปนะเพื่อนๆนะ คือพูดง่ายๆว่า นาที ปลายปลายสิบปลายปลายอ่ะคือถ้าเราตั้งเกณฑ์ไว้ประมาณนาทียี่สิบยังไม่ยิงอ่ะ ราคาเนี้ยมันน่าจะโผล่มานะครับ ราคาเนี้ยมันน่าจะโผล่มานะครับสูงแรกเนี่ยก็ต้องรอครับบอลบ่ายโมงนะ เตะบ่ายโมงนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนการผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม ดับเบิล โอ นะครับก็ ถ้าคิดว่านะครับมีผมเป็นเพื่อนคุยนะครับก็ เหมือนจิตแพทย์ <laughs> นะบางทีมันยิ่งกว่าจิตแพทย์อีกใช่ไหมมันเพิ่มให้เครียดหนักอืม ก็ก็แล้วแต่มุมมองนะครับอืมแต่ว่าถ้าอยากช่วยเหลือกันก็แอดไลน์มาที่นี่นะครับ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ เอลีกเนี่ยน่าจะเป็นลีกที่ผม เอามาพูดในทุกวันที่มีการแข่งขันกันแล้วกันนะครับเพราะว่า ดูแล้ว ไม่มีช่องไหนเขาพูดหรอกเพราะว่าราคามันสวิงมากแล้วก็บอลมันเหมือน ออกหัวออกก้อยได้ตลอดอ่ะเออฟอร์มเป็นต่ออยู่ๆก็แพ้อย่างไอ้เมื่อวานเนี้ย ไอ้เมื่อวานเนี้ย ไอ้ แม็กอาเธอร์ใช่ไหมแม็กอาเธอร์ แม็กอาเธอร์เจอกับนิวคาสเซิลเจ็ตโอ้โหแม็กอาเธอร์เนี่ยสูงแรกอะมามานาทีสิบเก้านาทียี่สิบนะครับ แล้วก็เป็นแม็กอาเธอร์เจ้าบ้านนำด้วยนะครับ นัดแรกอะแม็กอาเธอร์ยิงมา หกหนึ่ง นะแล้วนัดที่สองก็ยังเล่นในบ้านแล้วต่อ ต่อครึ่งครบลูกอะแต่ว่าผมให้ราคาไปที่ครึ่งลูก ครึ่งลูก เจ็ดสอง มั้งใช่ไหม แล้วนำด้วยแล้วสูงแรกได้ด้วย มองแล้วว่าโอ้ยครึ่งหลังยังไงก็ยังไงก็มานะครับ สุดท้ายครึ่งหลังอ่ะมันเป็นไอ้นิวคาสเซิลเจ็ตอ่ะ ยิงมาสองลูกชนะเฉยเนี่ย บอลออสเตรเลียเอลีกมันเป็นแบบเนี้ยนะครับมันมันเดาทางยากนะเพราะงั้นเนี่ย นักลงทุนส่วนใหญ่แล้วก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมาแต่ว่าผมก็คิดว่ามันเป็นลีกที่ น่าวิเคราะห์อยู่นะครับผมยังชอบมากกว่าพวก เอ่อ อะไรนะ พวกของทางเอเชียเราอะพวกเกาหลีพวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอืมยังผมยังชอบมากกว่านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอีกสองคู่ก็คงจะ มาวิเคราะห์ให้นะครับ อ่ะยังไงก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ